เหมือนกับกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยมันมันปกป้องไม่เหมือนกัน นะครับถ้าเราไปทำประกันชีวิตอัคคีภัยเนี่ยพี่น้องโดนรถชนไปเคลมได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะว่า ผมต้องรอบ้านคุณไฟไหม้ก่อนนะครับผมถึงเอาตังค์มาให้คุณอันนี้รถชนไม่ได้นะครับต้องไปบริษัทอีกบริษัทหนึ่งอย่างเงี้ย ที่ผ่านมาในค่ายก็มีอุบัติเหตุนะครับรถผมคันหนึ่งก็ขับรถแล้วก็พี่น้องคนหนึ่งขับก็ไปเฉี่ยวชนมา ก็มาเคลมบอกว่าขอบคุณพระเจ้าประกันนั้นเป็นประกันชั้นหนึ่งก็คือปกป้องเราเรียกประกันมาประกันก็มาปุ๊บเลยก็โอเคถ่ายรูปเช็คเช็คโอเคงั้นพี่กลับบ้านได้เลยครับที่เหลือเดี๋ยวประกันจ่ายให้เข้าไปเคลียร์กับอีกคันนึงเองใช่ไหมฮะเพราะเราส่งเบี้ยประกันเข้าเสมอแล้วเป็นเบี้ยแบบประกันชั้นหนึ่งรถยนต์ดังนั้นจึงรับการปกป้องในการรถชน เพราะนั้นรับการปกป้อง ในการพระเจ้าก็เลยต้องส่งเบี้ยประกันโอเคไหมครับ พระเจ้าบอกต้องส่งถ้าคุณไม่ส่งคุณไม่รับการปกป้อง ในช่วงที่ผมเชื่อพระเจ้ามายี่สิบสี่ปีเนี่ยบางช่วงผมก็ไม่ได้ถวายสัตย์ซื่อ แล้วก็บางครั้งก็ไม่ได้ถวายนะครับก็เป็นเหมือนการบริจาคให้ทานใครๆให้ทานคนมามาตอนเรากินก๋วยเตี๋ยวที่แถวลุงวากเนี้ยนะครับคนมาขอทานอย่างเงี้ยให้พระเจ้าเหมือนคล้ายๆอย่างนั้นนะ อ่ะถุงถอยมาอ่ะมีติดอยู่ยี่สิบบาทพอดีเอาไป แปลวยี่สิบบาทเงี้ยนะฮะเอาให้ไปนะครับเป็นการให้ทานพระเจ้า โอ้โหชีวิตมีความวุ่นวายมาก เก็บเงินลูกค้าก็ไม่ได้ โดนโกงอีกต่างหาก นะครับโดนโดนโกงโน้ตบุ๊กไปเครื่องหนึ่ง <laughs> อย่างเงี้ยเก็บโอ้โหรู้สึกมีความวุ่นวายแล้วก็เหน็ดเหนื่อยมากยอดที่เคยจะสั่งซื้อก็ cancel สั่งซื้อลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้ากันประจำตั้งประมาณปีหนึ่งก็ cancel สัญญาหนึ่งปี เกิดความเสียหายมาก แต่แปลกมากพอกลับเข้ามาหาพระเจ้าเริ่มถวายสัตย์ซื่อมันไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะไปหมดนะจนทั้งได้สิ่งที่เราปรารถนา พี่น้องสามารถจะมีประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองได้ถ้าพี่น้องอยาก ดูแลชีวิตด้วยตัวท่านเองก็ไม่ต้องถวายสิบลด ถ้าท่านอยากให้พระเจ้าดูแลลองถวายสิบลดสิครับ สิบลดก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มีมากถวายมากมีน้อยถวายน้อย บาทหนึ่งก็เรียกว่าเป็นสิบลดถ้าท่านรายได้สิบบาท สิบบาทก็เป็นสิบลดถ้าท่านรายได้หนึ่งร้อยบาทพระเจ้าบอกให้ถวายสิบลดเป็นเหมือนแกะไร้ตำหนิก็คือถวายเต็มจำนวนเห็นไหมครับถ้าท่านอยากเห็นพระเจ้าอวยพรด้านสิ่งการงานลองถวายสิบลดสิครับ นั่นคือประการที่สามนั่นเองนะครับ ในมาลาคีบทที่สามข้อสิบลองอ่านดูสิครับหนึ่ง สอง สาม พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าจงนำทัศางก็คือสิบลดนะครับเต็มขนาดมาไว้ในคลังเพื่อว่าเราจะมีอาหารในนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้ดูทีหรือว่าเราจะเปิดหน้าต่างในฟ้าสอนให้เจ้าและเทพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้าหรือไม่ การถวายสิบลดเป็นการพิสูจน์พระเจ้าที่เหลือพระเจ้าพิสูจน์เรา การถวายพิสูจน์ว่าพระเจ้า โอเคหรือไม่จริงหรือไม่นั่นเองมนุษย์สามารถพิสูจน์พระเจ้าได้ด้วยการถวายสิบลด ลองพิสูจน์สักสามเดือนสิครับ แล้วท่านจะเห็นว่าพระเจ้าจะมีส่วนในการเงินท่านอย่างไรได้บ้างนั่นเองนะครับประการที่สี่เกือบสุดท้ายนะก็คือว่าหากเราช่วยเหลือผู้อื่นที่มีความจำเป็น ชีวิตเราจะถูกกำหนดได้อย่างแน่นอนถ้าเราช่วยเหลือผู้อื่นที่มีความจำเป็น ในสดุดีสี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสองบอกว่าผู้ใดเอาใจใส่คนจนก็เป็นสุขพระเจ้าทรงช่วยกู้เขาในวันยากลำบากน้องดีไหมครับ เมื่อเราดูแลคนที่อ่อนด้อยกว่าเรารายได้น้อยกว่าเรายากจนกว่าเราวันหนึ่งเมื่อลำบากพระเจ้าจะดูแลท่าน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเราไม่ดูแลคนที่ด้อยกว่าเราวันหนึ่งที่เราลำบากพระเจ้าก็จะ ไม่ดูแลเรา เพราะฉะนั้นเห็นเห็นสัญญาแล้วยังครับ มันล้อกันอยู่มันคู่กันอยู่ มันไม่ใช่ว่าเมื่อใดเราลำบากจงอธิษฐานเยอะๆและพระเจ้าจะดูแลไม่ใช่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะดูแลเราลำบากต่อเมื่อเราดูแลคนอื่นตอนเขาลำบาก ดังนั้นบางครั้งบางช่วงเราอาจจะมีคนมาพยุงดูแลเรามากมายไปหมดเพราะว่าเราเคยดูแลคนอื่นมาก่อน นั่นเองดังนั้นเมื่อเราดูแลคนอื่นมาก่อน ในวิถีของท่านจึงมีบางช่วงที่ทำให้ท่านไปเจอคนที่ คนที่ยากจนกว่าเรา คนที่ต้องการการช่วยเหลือ คนที่ไม่มีอาหารกิน คนที่มีความยากลำบาก นั่นเองพระเจ้าก็จะสพาท่านไปแล้วก็ให้ท่านไปเลี้ยงเขา จริงไหมครับ เหมือนในค่ายเนี่ย ผมก็ไปของผมเองเพื่อไปหาโรงแรมในปีหน้า ขับรถดันไปเจอกลุ่มเช็คกินข้าวกันเอาละสินะ <laughs> ผมก็ไม่ได้คิดอะไรพระเจ้าก็เล้าใจเนี่ย เลี้ยงเขาหน่อยไม่ได้เลยโอ้โหพระเจ้านี่เลี้ยงนี่หมดเกลี้ยงเลยเนี่ยนะก็น้องก็นั่งกินแต่ละคนก็สั่งกัน สั่งกันแบบเรานี่ยังไม่สั่งเลยนะมันสั่งกันน่าดูเลยนะสั่งอะไรกันเราก็เลยก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็เลยกระซิบบอกอ่ะเดี๋ยวไม่ได้เลี้ยงหรอกสมทบทุนแล้วกันเพราะเลี้ยงมันตังไม่พอสมทบทุนน้องก็ไปเพื่อเลี้ยงโต๊ะนั้นแล้วกันปรากฏพระเจ้าดูแลผมเยอะแยะเลยนะครับมีคนเลี้ยงผมหลังจากนั้นมีคนเลี้ยงผมตลอดเลยนะครับค่านั่นค่านี่โหหรูหรามาก นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงชดเชยให้ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่แบบว่าไม่ได้ว่าเราให้เป็นร้อยพระเจ้าให้คืนมาบาทหนึ่งมันเป็นพระพรแบบสิบเท่าร้อยเท่า นี่คือสิ่งที่การดิวกับพระองค์เนี่ย จึงเป็นอะไรที่ work จริงๆมากกว่าการคบค้ากันทางธุรกิจ นะเวลานักธุรกิจพี่น้องไปคบค้าหุ้นส่วนกับใครนะครับก็ส่วนหนึ่งพี่น้องก็คงมองว่าเออเขาจะเป็นยังไงบ้างแต่ลึกที่สุดถ้าพี่น้องสัตย์ซื่อกับพระเจ้าพระเจ้าจะมันเป็นการดีลธุรกิจกับพระองค์พระเจ้าก็จะช่วยเหลือท่านได้ไหมครับ เมื่อเราช่วยเหลือผู้ที่มีความจำเป็น พระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเหลือเราเมื่อเราขัดสน เราก็จะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คำนี้มาจากไบเบิลนะครับการตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้พระเจ้าจะปกป้องเราในเวลาที่เราทุกข์ลำบากนั่นเองนะครับพระสัญญามีอย่างมากมายในสุภาษิตบทยี่สิบสองข้อเก้าลองอ่านด้วยกันสิครับสุภาษิตยี่สิบสองข้อหนึ่ง สอง สาม บุคคลที่มีตาแสดงใจกว้างขวางก็จะรับพรเพราะเขาแบ่งส่วนอาหารของเขาแก่คนยากจน นะการแบ่งส่วนอาหารแก่คนที่ขาดแคลนกว่าเราพระเจ้าจะอวยพรแก่ท่าน มีคนที่มั่งคั่งกว่าเราเสมอและมีคนที่ขาดแคลนกว่าเราเสมอ ท่านขาดแคลนแล้วใช่ไหมครับก็ให้กับคนที่ขาดแคลนกว่า โอเคไหมครับต้องเสาะหาคนที่ขาดแคลนกว่าแล้วก็ให้เขาในบางส่วนคริสตจักรเรามีโครงการหลายอย่างเช่นโครงการเด็กเสื้อผ้ามือสองอย่างนั้นอย่างนี้ พระเจ้าก็ช่วยเหลือเรา นะครับเหมือนที่แบ่งปันสักครู่นี้ว่าเรามีโครงการที่อยากจะให้ เสื้อผ้าไปให้แก่เด็กในโรงเรียนที่เราพยายามดูแลอยู่ก็มีพี่จากไหนไม่รู้เศรษฐศาสตร์รหัสหนึ่งหก โทรมาหาว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของ โรงเสื้อผ้าตัดผ้าให้นักเรียน อยากจะให้แล้วแต่ไม่รู้จะให้ใครดีได้ข่าวว่าเธอทำงานด้านนี้อยู่ยังไงจะขนใส่รถตู้มาให้นะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอวยพรแก่เราในด้านใดด้านหนึ่งนะครับประการเกือบสุดท้ายประการที่ห้าก็คือหากเราบอกเล่าความจริงชีวิตแก่ผู้อื่นหรือว่าการเป็นพยานชีวิตนั่นเองนะครับ เราจะต้องให้เรื่องพระเจ้าไม่เป็นความลับส่วนตัวของเราเองไหมครับ อย่าให้สิ่งดีนั้นมาหยุดที่ตัวเรา ภาษิตจีนก็ได้บอกแปลเป็นไทยว่าอย่าให้ความดีความงามทั้งหมดมาหยุดอยู่ที่ตัวเรา เพราะที่นั่นจะเป็นคำแช่งสาป หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอย่าให้เราเป็นคนสุดท้ายที่รับของจากชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมดแล้วก็ไม่เป็นคนจ่ายออกไป จงเป็นคนที่ส่งต่อไปเห็นไหมครับเหมือนเราชอบเล่นเกมหนึ่งในแคร์ ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วเป็นเกมที่เอาลูกโป่งหรือเอาบัมพีหรือปากกาเนี่ยเวียนกันแล้ว เพลงหยุดอยู่ที่ใครคนนั้นถูกลงโทษ เกมนี้คืออะไรครับเกมนี้คืออย่าให้พระพรมาหยุดที่ท่าน เพราะท่านจะถูกลงโทษโอเคไหมครับเมื่อรับมาจงให้ต่อไปรับมาจงให้ต่อไปเราต้องเล่นอย่างนี้ในคริสตจักรเราไหมครับ รับคนเลี้ยงมาเริ่มหาคนเลี้ยงต่อ รับการช่วยเหลือมาเริ่มหาส่งต่อได้เสื้อใหม่มาเอาเสื้อที่เรามีอยู่ไปให้คนอื่นหมุนอยู่อย่างนี้ พระเจ้าก็จะทรงโปรดทำให้เราเรียกว่ามี cash flow มี blessing cash flow นะมีพระพรที่ไหลเวียนอยู่ในคริสตจักรเราในในชีวิตเราได้อย่างมากมาย พระเจ้าบอกว่าคนที่จำหน่ายใช่ไหมครับคนที่แจกออกไปยิ่งมั่งคั่งคนที่เก็บกักไว้ยิ่งเน่าเหม็น อย่าให้พระพรมาสิ้นสุดที่เราเป็นนั้นบอกนะครับอย่าให้พระพรมาสิ้นสุดที่ท่าน บอกคนอีกข้างหนึ่งว่าจงส่งต่อไป ส่งพระพรต่อไปแล้วท่านจะรับพระพรมาใหม่ใช่ไหมครับในตู้เสื้อผ้าเราถ้าเราไม่เคลียร์เสื้อผ้าเก่าออกไปเสื้อผ้าใหม่ก็มาไม่ได้ ถ้าท่านลองบริจาคเสื้อผ้าเก่าไปสิครับ แล้วดูว่าพระเจ้าจะทรงโปรดให้ใครสักคนหนึ่งซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้แก่ท่านหรือไม่พระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเราอย่างแน่นอน นะครับนั่นคือการส่งต่อไปเอาความดีส่งส่งด้วยซีดีด้วยเทปลงใน Facebook นะครับแบ่งปันความพระพรต่างๆแชร์เรื่องราวของเรานะครับรับพระพรมาเราจึงนิยมมาหนึ่งว่าให้เป็นพยานชีวิต เพราะนั้นผมมีพระมีคำแช่งสาปในชีวิตอยู่หลายครั้งที่มีพระพรแล้วไม่แบ่งปันต่อแปลกดีเหมือนกันนะ แต่อีกมุมหนึ่งก็ว่าเมื่อพระเจ้าให้พระพรมาแล้วแบ่งปันต่อมันก็ได้มาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับพระเจ้าจึงต้องการอวยพรเราเพื่อเราจะแบ่งปันต่อไปไหมครับนั่นคือประการที่ประการที่หกประการที่ห้าสุดท้ายก็คือหากเราใช้ชีวิตร่วมกับพี่น้องในคริสตจักร นะครับโรมบทที่หนึ่งข้อสิบสองบอกคือเพื่อข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายจะได้หนุนใจซึ่งกันและกันโดยความเชื่อของเราทั้งสองฝ่าย นะครับการเป็นคริสเตียนนั้นคือการเข้ามา อยู่ร่วมกันโดยมีภาพ ที่เปรียบเทียบก็คือภาพของร่างกายนะครับ เรานั้นจึงสมบูรณ์แบบได้โดยการพึ่งพาอาศัยกันและกันไม่มีใครสามารถจะเติบโตได้สำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวเรานั้นจะเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันเสริมสร้างกันและกันหน้าที่ของประธานเราความสามารถเราก็คือ support ให้คนอื่นดีขึ้นหน้าที่เราคือการสร้างประโยชน์ให้ชุมชนดีขึ้นเราต้องแสวงหาวิธีการที่ใช้ประโยชน์จากตัวเราให้หมดไม่ว่าจะเป็นความคิดการเงินความสามารถเวลาความสัมพันธ์ connection เอาสิ่งที่เรามีอยู่มาใช้ต่อกันและกันให้เกิดประโยชน์สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่วงจรย้อนกลับให้เรานั้นรับพระพรไปด้วยเหมือนร่างกายที่หัวใจนั้นสูบฉีดร่างกายสูบฉีดเลือดไปทั้งร่างกายทางร่างกายก็มีความแข็งแรงนะครับพระเจ้าจึงสร้างให้เรามีความสัมพันธ์ต่อกันและกันความสัมพันธ์ต้องใช้ความอดทนใช้ใช้การเรียนรู้ เพราะมนุษย์ล้มลงในความบาปก็คือล้มลงในความบาปต่อความสัมพันธ์กับพระเจ้า เมื่อล้มลงความบาปต่อความสัมพันธ์กับพระเจ้าก็มีปัญหาความสัมพันธ์กับผู้อื่นคริสตจักรจึงเป็นเหมือนห้องแลบฝ่ายวิญญาณเป็นเหมือนสิ่งที่เราจะเรียนรู้ในการฝึกให้อภัยกัน ฝึกในการยอมรับกัน เราจะพบความแตกต่างมากมายในคริสตจักร คนที่แย่กว่าเราคนที่เก่งกว่าเรา พระเจ้าก็ทำให้ฝึกให้ท่านเรียนรู้ได้เจอคนเก่งกว่าก็อย่าไปอิจฉาเขาให้เราเรียนแบบเขาใช่ไหมครับ เจอคนด้อยกว่าเราก็อย่าไปดูถูกเขาให้เราช่วยเหลือเขานี่คือสิ่งที่เป็นการฝึกฝนผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก็จะมีความจิตใจหนักแน่นในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างคนจึงเป็นตัววัดการเติบโตฝ่ายวิญญาณเพราะความสัมพันธ์นั้นนำมาซึ่งการก่อสร้างและพัฒนาขึ้นมาได้ดังนั้นเรามาในคริสตจักรเราจึงต้องตั้งเป้าว่าเราจะตัดสินใจร่วมชีวิตกับพี่น้องเราเองไหมครับ ถ้าวันนี้เราเจอคนที่ดีกว่า ให้เราเรียนรู้จากเขาและตระหนักถึงว่าเขาต้องอดทนกับเราอยู่ ถ้าเราเจอคนที่แย่กว่า ก็ตระหนักว่าเรานั้นกำลังเป็นแบบอย่างเขาอยู่เพราะนั้นเราจะต้องแสดงออกกับคนที่ดีกว่าหรือที่แย่กว่าอย่างถูกต้องไหมครับแทนที่จะบอกว่าจะเลิกคบคนที่เราไม่เห็นว่าไม่ดีไม่มีคุณค่าไปคบคนที่ดีกว่า คนที่ดีกว่า อยากจะคบกับเราเหรอครับ จริงไหมฮะถ้าไปอย่างนี้แล้วจะไม่มีใครคบกันได้เลย เพราะว่าต่างคนต่างไปหาคนที่ดีกว่าและคนที่ดีกว่าก็ไปหาคนที่ดีกว่าเรื่อยๆแล้วในสุดทุกคนก็จะไม่ดีขึ้นเลย แท้จริงความดีสูงสุดนั้นคือการมาจากการเสริมสร้างกันและกัน เราจึงต้องเรียนรู้คนที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง พัฒนาฝึกฝนเขาหาช่องทางการรับใช้พระเจ้าเขาให้ได้ช่วยเหลือเสริมสร้างกันขึ้นมาอย่างเต็มความสามารถถ้าท่านเป็นอย่างนี้แล้วถ้าท่านมีสไตล์ชีวิตหกประการแบบนี้แล้วท่านก็จะสามารถเป็นคนที่ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องวันนี้สรุปหกการตัดสินใจที่เราสามารถจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ในวันนี้ประการแรกก็คือดำเนินความสัมพันธ์กับพระเจ้าทุกวันเห็นไหมครับ ประการสองคือศึกษาและกระทำตามวจนะของพระเจ้า ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ไม่จบเราจะพูดได้ไงว่าเราเชื่อพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนเพราะมีหลายข้อที่เราไม่ทราบดังนั้นจึงต้องอ่านพระคัมภีร์ให้จบฟังทุกข้อทุกตอนสม่ำเสมอ ประการที่สามคือถวายสิบลดสัตย์ซื่อ ประการที่สี่คือการช่วยเหลือผู้อื่นประการที่ห้าคือบอกเล่าความจริงนะครับแบ่งปันไปอย่าให้เราเป็นคนสุดท้ายที่รับพระพรหาช่องทางถ่ายเทพระพรไปให้ได้หาช่องพระพรออกจากชีวิตเราให้ได้มีทั้งช่องเข้าช่องออกนะครับอย่ามีเข้าอย่างเดียวหรือออกอย่างเดียวเรียนรู้จะรับด้วยประการที่หกก็คือการฝึกใช้ชีวิตร่วมกับพี่น้องโดยการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เก่งกว่าและอ่อนด้อยกว่าเราเมื่อท่านตัดสินใจแบบนี้หกประการท่านก็สามารถเลือกชีวิตที่ท่านปรารถนาได้ตามอิสระให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ